ง เดี๋ยวกู launch control ออกเลยเดี๋ยวมึงดู เก้าห้าร้อยหนึ่งครับพี่ แต่มึงคอยดูเติมไปร้อยหนึ่งขากลับมึงได้เติมอีกร้อยหนึ่งเลย
รถมึงกินน้ำมันอ่ะ
ของครับ บ่อยก่อนแล้วใช่ไหมหมวกยังอยู่ใช่ไหมเนี่ย
บอกยังอยู่
ขอบคุณครับ เชี่ยไม่มีวี่แววของน้ำมันที่ขึ้นมาเลยอะ <laughs> ไปทางบ้านเก่ามันอะ จำได้ปะเนี่ย
ได้อยู่
จำอะไรไม่เคยได้เลยมึงเนี่ย เดี๋ยวนี้เราไปเอาพาเพื่อนไปเอาหมวกกันน็อกนะครับผมที่บ้านเพื่อนอีกคนนึงนะแล้วมันจำทางไม่ได้ มันก็เลยผมพามาครับออกค่าน้ำมันให้ร้อยหนึ่ง ก็เออพาไปสักหน่อย รถวิ่งไปห้าพันห้าร้อยโลแล้วนะครับผม ไม่ค่อยได้ดูเลยนะดูแต่เวลา ไป ซี บี อาร์ คันนี้แรงนะครับผมไม่ต้องห่วงว่ามันจะตามไม่ทันอ่ะ ยืนพื้นร้อยสี่ร้อยห้าได้สบายนะครับผม ไป เดี๋ยวเราเดินทางไปบ้านเพื่อนกันนะครับผม โคตรดีเลยนะ รถมี Quick Shift Up Down นะผม ผมเห็นน้องๆก็คอมเมนต์มาเยอะนะครับผมเรื่อง Quick Shift นะที่ว่าน้องถามว่าทำไมพี่ขับรถไม่เห็นกำคลัตช์เลย คือมันมีระบบของมันนะที่ไม่ต้องกำคลัตช์ก็สามารถเตะเกียร์ได้เลยนะครับผม ไป เดี๋ยวผมหันไปให้ดูเพื่อนผมนะแม่งอยู่ตูดผมเลยคอยดู ดูดิ <laughs> เห็นปะ ไอ้แม่งขับรถอย่างเร็วอ่ะเพื่อนผมอ่ะ โอ้โหตรงนี้รถมันจะติดทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ ผมมาที่ไรติดตลอดนะตรงนี้ แดดโคตรร้อนเลยนะ กรุงเทพนี่แดดร้อนมากเลยนะผมช่วงนี้ ออกไปไหนก็อย่าลืมใส่เสื้อแขนยาวนะครับผมไม่งั้นแขนไหม้กันแน่นอน แล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายซอยข้างหน้านะผม แล้วก็วิ่งตรงยาวแล้วออกไฟแดงเลี้ยวขวา นะ เพราะว่ามันต้องวิ่งไปทางนู้นนะ ผมก็จำไม่ได้นะว่าเขาเรียกอะไรฝั่งนั้น ไม่ค่อยได้ไปบ่อยนะครับผม ไอ้ซอยนี้มันร้อยสิบเก้าหรือร้อยเก้านั่นแหละผมจำไม่ได้นะไม่รู้อ่ะช่างมันแล้วกัน นี่ขับรอเพื่อนนะครับผม ร้อยเดียวแปดสิบร้อยประมาณนี้ <laughs> ดูรักกันจังเลย โอ้ รูป product ร้านชานมเมื่อกี้หน้าแบบว่าน่าซื้อมากเลยนะครับผม <laughs> เดี๋ยววันไหนมารีวิว ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพื่อนผมกันนะผมมันตัดท้ายนะ เพื่อนผมตัดท้ายใส่ครอบหน้ามานะผม อย่างสวยอะ่ะ แล้วแม่งแรงด้วยนะประเด็นอ่ะแม่งแรงกว่า อาร์ สิบห้า ผมเยอะเลย มันน่าจะตามผมอย่างเดียวเลยถ้าผมขี่ไม่เร็วมันก็ไม่เร็ว หันไปที่เจอตลอดอ่ะคอยดูนะ นี่อยู่นี่ แล้วเราก็จะมาเจอไฟแดงนี้นะผม แล้วก็ตรงไปอีกจะเจอไฟแดงข้างหน้านะ แล้วก็ค่อยเลี้ยวขวา เจ้า ว่าสิ ทันอยู่เนาะ ขับทันอยู่ใช่ไหม เกมกูทำอะไรให้ดูวะ
ฮะ
เดี๋ยวกู launch control ออกแล้ววะเหมือนไอ้รอบนั้นแหละ
ตามไม่ทันหรอก
เดี๋ยวกูไปรออยู่ไฟแดง ตามไม่ทันก็เหี้ยแล้วรถมึงออกจะแรง เดี๋ยวกู launch control ออกเลยเดี๋ยวมึงดู เดี๋ยวรอมันก่อนนะ ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวเลี้ยวขวาแล้วก็ไปชะลอรอมาแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไม่ทันไฟเขียว อ้าย โหแต่ล้อล้อยังลอยนะ ปรับ traction ไว้หนึ่งนะครับผม ขนาดปรับ traction ไว้ก็ยังลอยอ่ะเฮ้ยรถลุงอย่างเท่อ่ะ อยากมีขี่แบบนี้บ้างจัง มาอย่างวะ มันว่าอะไรผมไม่ได้ยินเลยนะตะกี้ ใครจะคิดจะทำเนี่ยฮะ Launch Control กลางไฟแดง โอ้ไปตกปลาไหนเนี่ยพี่ พี่คันข้างหน้าเดี๋ยวก็หันมามองว่าอยู่ๆมึงรอบตัดทำไมวะ